สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะพามาทำ น้ำพริกอ่องนะครับ สูตรการทำก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมี หมูสับนะครับ เป็นหมูติดมันนะครับ พริกแห้งประมาณ 15 เม็ดหรือตามชอบนะครับ กระเทียม หัวใหญ่1หัวนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ ประมาณ 10 หัวนะครับ แล้วก็ กะปินะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ มีมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ ผักป้อมใบหอมเนาะ ครับเอามาทำกันเลยครับป่ะใส่พริกแห้งไปก่อนครับ ตำครับ ใส่กระเทียมครับ ใส่กระเทียมเข้าไปครับ แดงนะครับ กะปิครับ เมื่อส่วนผสมเข้าทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับ ก็ใส่หมูเข้าไปเลยนะครับตำตัวเลยครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ตักออกจากครกมาครับ เดี๋ยวเราจะไปพัดกันนะครับ หอมแดงที่เหลือนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป เจียวน้ำมันนะครับ เพื่อไปพัดครับหมูของเรานะครับ ครับตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจียวหอมแดงกันก่อนครับ เคล็ดลับของความอร่อยนะครับ อยู่ที่หอมแดงนี่แหละครับ ใช้หอมแดงเจียวน้ำมันนะครับ พอหอมแดงเริ่มเหลืองนะครับ เราก็ใส่ หมูนะครับที่เราตำกับน้ำพริกลงไปเลยนะครับ ผัดหมูให้หอมนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศครับ ผัดต่อไปนะครับ ให้มะเขือเทศเละหมดเลยนะครับ ใส่น้ำเปล่าหน่อยนึงนะครับ ครับ เมื่อมะเขือเทศเละดีแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ใส่ต้นหอมผักชีไปเลยนะครับ ใส่ต้นหอมผักชีครับ เพื่อความหอมนะครับ ครับ แค่นี้ครับ น้ำพริกอ่องของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ปิดไฟนะครับ ตักใส่ถ้วยครับ มาดูหน้าตากันนะครับ